ค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตทักทายเล็กน้อยนะคะ เมืองกาญจน์บ้านต้นข้าวจ๋า ไม่ได้เลยเสียงต้องดังกว่านี้นะคะคนเยอะมากเลย เมืองกาญจนบุรีจ๋า ยังเบาอยู่เลยสงสัยหนูพูดผิด อันนี้ต้องจ๋ากันแน่นอนต้องจ๋าดังมากๆแน่ๆเลย พนมทวนจ๋า โอ้โหอันนี้ใช่ไหมคะ เพลงเพราะไหมจ๊ะ ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้ต้นข้าวหน่อยจ้า ขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณมากเลยนะคะวันนี้ดีใจมากนะคะที่มีโอกาสได้มาขึ้นเวทีนะคะอันทรงเกียรติเวทีนี้นะคะก็คือเวทีของ 4S นะคะ Thailand หรือว่าเราจะเรียกอีกอย่างว่าอะไรคะวงดนตรี 4S Combo นะคะ ค่ะพ่อแม่แม่จ๋าเสียงปรบมือดังๆให้ 4S Thailand จ้า ขอบพระคุณมากเลยนะคะรู้สึกดีใจมากหนูขออนุญาตขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณคุณปู่มานิตนะสีเลี้ยงประธานบริษัท 4S Thailand นะคะที่รักแล้วก็เอ็นดูหนูนะคะ แล้วก็ได้ สั่งสอนให้คำแนะนำให้แนวทางนะคะในการใช้ชีวิตนะคะในการเป็นนักร้องเดินยังไงให้สวยงามที่สุด บนเส้นทางของถนนสายลูกทุ่งนะคะ ขอขอบพระคุณคุณปู่มากๆนะคะขอบคุณค่ะแล้วก็ที่สำคัญนะคะที่สำคัญกราบนมัสการพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าอาวาสคณะกรรมการวัดทุกท่านเลยนะคะ แล้วก็เจ้าภาพค่ะเจ้าภาพเมื่อกี้ได้ถ่ายรูปร่วมกัน3คนคุณพ่อฉลองรัตน์ ยะอนันต์นะคะ คุณแม่ คุณต้อมคุณตุ๊กนะคะเจ้าภาพค่ะมากๆเลยขอบคุณมากๆที่ให้โอกาสหนูวันนี้นะคะ พ่อแม่จ๋า มาลำกันหรือยัง ได้ลำยังเมื่อกี้ ว่าและหนูจ้าหนูขอจ้าจ้าหน่อยไม่ได้เลย มาลำกันหมดพลังแล้วนี่เองสนุกไหมจ้า ไม่ชวนเลยอ่ะ ได้ลำอยู่ข้างล่างเมื่อกี้ เดี๋ยวฟังเพลงเพราะๆต่อ อีกหลายๆบทเพลงเดี๋ยวหนูลงไปใกล้ๆกว่าทางไหนได้บ้างคะได้สองทางเลย ขอบคุณค่ะ รับฟังบทเพลงเพราะๆต่อเลยค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดี
ปรบมือให้กำลังใจกับ ลูกทุ่งตัวน้อย น้องต้นข้าวสุปรียา
กระโจมทองฝากเพลงรักลอยล่อง สู่ ใจฉัน เสียงเพลงที่ครวญชวนใจหวัน ฝากรำพันถึงเพชรบุรี พบกัน ปีกลางโอ้ เมืองเพชรนั้นไกล ไกล แค่ นี้ แล้วยังไม่มา หา เลยพี่ เกือบจะปี ที่รอ เช้า เย็น ขอเสียงคนพนมทวนหน่อยจ้า น่ารักมาก ขอเสียงไมค์เพิ่มขึ้นอีกค่ะในหูขอบคุณค่ะ เช็คสัญญาณกันหน่อยนะคะว่าจะถึงไหมขอบคุณค่ะ มี หนุ่ม ชาวกรุง ฝากความรักหมายมุ่ง ไม่วางเว้น อ้วนค่ะ ถึงมีสร้อยทอง200 เส้น ก็ไม่เห็น เรียงเคียงชม แล้วใคร ลืมใคร หากว่าพบรักใหม่ นครปฐม ขอบคุณค่ะ น้องยังกล้ำกลืน ฝืนใจคง สุดระทมแสนทรมาน ขอบคุณค่ะ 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 มองยอดเขา วัง ยอดเขาสูงคอยตั้ง จวนเสียตา ขอบคุณค่ะ ขอคุณลูกมี เพียงต้นยา วาสนาจึงพาเป็นเรา ขอบคุณค่ะ สาวเมืองน้ำตา ฝากเพลงเศร้าลอยผ่าน จากใจ น้อง ขอบคุณค่ะ ขอ ทางสักคำยังคุณคง ทุ่งกระจกทอง ใน สอง ใจ ขอบคุณค่ะ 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 ได้เลยแหละแพ้ท้องติดไว้ก่อนนะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ